สวัสดีครับ
นี่ครับตัวเต็งของเราเลยครับเนี่ยเจ็ดชั่วโมงกว่า
เออเออนั่นคิดเอา
แชมป์ของปีที่แล้วนะครับ
เหมือนเดิมวิ่งประมาณเพจหก
ยิงยาวเลยเหรอครับ
ยิงยาวฮะ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าพักเมื่อไหร่ขี้เกียจเลย
โค้ชพันดาครับร้อยกิโลแรกครับ
คืนนี้แน่นอนแน่นอนคือนอนแน่ เจอกันอีกทีก็คงจะฟ้าสว่างเลยอะ ตอนเช้านี่รู้สึกหิวข้าวข้างหน้านี้มันจะมี อะไรให้เรากินหรือเปล่าก็จะเป็นซุ้ม ของนักวิ่งชมรมต่างๆนะครับที่เขา เตรียมไว้ support นี่จากญี่ปุ่น
กินน้องนะกินน้อง
โอ้ นี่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  ก็มีขนมแจก
กินขนมแล้วนะครับแอดอันนี้ไงที่ผมตามช่องเขาอยู่อันตราพลังผัก
บ๊ายบาย แจกขนมด้วย ตากล้องเนี่ยแต่เยอะมากๆเลยดู pacer ร้อยกิโลเหรอ
ร้อยนาที
อ๋อร้อยนาที
ร้อยนาที
อ๋อ เราก็ตกใจนึกว่า pacer ร้อยกิโล
หกสิบสอง
หกสิบสองวิ่งร้อยโล เปล่าร้อยโล เอสี่จุดสี่ศูนย์ แฟนซี ผมเข้าใจนะครับว่ามันลำบาก
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุด
ตอนนี้เราอยู่กับ Wonder Woman เหลือรอบเดียว
ร้อยโลเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับ
ปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
มาแน่นอน
เอ้ย
รู้ว่าโหด แต่เราเป็นสายโหด
รอบสุดท้ายของผมแล้ว มันไม่มีหรอกครับคำว่าพึ่งบุญเก่าอ่ะ โอ้ เห็นไหม ควรจะซ้อมนะครับ อย่าไปใช้คำว่าพึ่งบุญเก่า รู้สึกว่าจะง่วงนอนแล้วครับ หาที่นอนก่อนนะครับ เวลาสัก สิบห้านาทีเดี๋ยววิ่งต่อ เดี๋ยว